ทัวร์บ้านใหม่ชมพู่อารยา สร้างเพื่อลูกๆทั้ง 3 คนหรูหราสมฐานะซุปตาตัวแม่ ซุปตาสาวคุณแม่ลูกสามชมพู่อารยา ฤกษ์ดีทำบุญบ้านใหม่อย่างเรียบง่าย ไปเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคมที่ผ่านมา และตอนนี้ก็พาลูกๆทั้ง 3 คนสายฟ้าพายุและน้องเอ็มเกลลองเข้าไปอยู่บ้างแล้ว บรรยากาศรอบบ้านนั้นร่มรื่นเต็มไปด้วยต้นไม้สีเขียวน่าอยู่ ข้างบ้านมีสระว่ายน้ำและมีสะพาน มีบ่อเลี้ยงปลาขนาดใหญ่ไว้ให้ลูกๆได้ชมกัน สนุกสนาน ส่วนภายในบ้านก็ตกแต่งด้วยสี earth tone มีทั้งห้องนั่งเล่น โซนกินข้าวและห้องครัว สำหรับชั้นบนก็เป็นห้องนอนห้องน้ำ ฟินไม่ฟินแค่ไหนดูจากหน้าน้องเกลได้เลย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ